ตอนนี้เรามาช้อปปิ้งไนกี้กัน
ตอนนี้ ที่ Nike Shop นะจ๊ะ มีบูธ
Nike Riverside ตรงนี้มันเป็น
เป็นไร
เขาสร้างเป็นเหมือนแบบแหล่งช้อปปิ้งไม่ให้เข้าไปเบียดกันในเมืองอ่ะ ก็จะมีห้างมีร้านโน้นร้านนี้อะไรเงี้ย
อือหือ
ก็ลานจอดรถกว้างขวาง
อือหือ
ไม่เข้าไปเปิด แต่ว่า ไปไนกี้ก่อนหรือไปบูธก่อน
ไนกี้ก่อนก็ได้
โอเค อันนี้คือร้านโปรดของเรา
ใช่นะจ๊ะไนกี้ ทอมตานัน
มีรุ่นนี้เน่าอยู่สวยใส่สวย
เพลง
เสื้อสวยอ่ะ
ลดด้วย30% off
เสื้อสวยอ่ะ
อันนี้ไม่ลดปะลดว่ะ จาก32เหลือ27
เขาทำโทนเนี้ยสวยดี
จาก32เหลือ27นะอุ้ยนุ่น50% off บาร์ sport bra
เนี่ยใส่เสื้อกล้ามแล้วก็ ใส่อย่างเงี้ยใส่เสื้อตัวเล็กก็ใส่อย่างเงี้ยน่ารักจะตาย
ใช่นู่นไปดู sport bra ไหม50% off
นี่ไง
เอานี่เออว่ะ เฮ้ยสักตัวแม้เท่าไหร่อ่ะ37 29ใช้ได้เลยนะ หมายถึงราคา แรงใช้ได้เลยนะ
อุ้ยสีสวยอ่ะ สีเป็นแหลนมากเลย แอมใส่ไปตีเทนนิส วิ่งตูดเปิด
ฮัลโหล
วิ่งตูดเปิด ทำไมเทนนิสต้องขาวดำ
หมายถึงอะไรชุดเหลืออะไร
ชุดเขาอะ แล้วกระโปรงสั้นๆเวลาวิ่งน่ารัก
ไม่รู้
เฮ้ยเสื้อน่ารักอะแอม
32เฮ้ย50% off จริงเหรอ นี่นี่นี่ Nike Air เท่าไหร่อ่ะ32เหลือ27เก็บไว้
นี่สวยอะครั้งแรกอาซื้อของ Adidas ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะ ชุดหนึ่งอะ750อาซื้ออะ สมัยอาเป็นสาวอะ กางเกงวอร์มแบบเนี้ยแล้วก็เสื้อวอร์มเสื้อ
อืม
ไม่มี hood
อืม
สวยมากผ้าหนักผ้าดีมาก
อืม
ใส่ตั้งหลายปีแต่มันอากาศเมืองไทยมันร้อนไม่ค่อยได้ใส่บ่อย
อ่าฮะ
สวยสวยจริงนะเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย
ใช่ชอบเหมือนกัน น่ารัก
เกลียดผ้าลม
เฮ้ย หนูชอบนะ
ถ้าอย่างแอมเท้าเล็กอะรองเท้าเด็กอะจะถูกกว่า
ไม่มันใส่ของเด็กไม่ได้
ทำไมใส่ไม่ได้
ไม่หนู38เลยนะเอาเลยมันเล็ก
หรอ
บ้าหรอก
ก็เบอร์5เหมือนอาไง
ก็ประมาณอาไงมันไม่มีไงสายเด็ก
แต่ปีนี้ของขึ้นอะไรก็ขึ้น
สี สวยมาก 144พักก่อน ลดแล้วลดอีก
แอมอันนี้ราคาลดแล้วเหรอ
นี่ลดแล้วเหรออันเนี้ย นี่มันนี่อย่างอันเนี้ยเรียกว่าลดแล้ว36เท่าไหร่
สีสวยอะ
แปดเลย
ก็สวย
เออเท่าไหร่อ่ะ
64
64 64อันเนี้ย44ดูไซส์เราดิอันนี้ไซส์7อ่ะหนอไซส์8 7.5
นี่
น้องใส่ไซส์อะไรถามน้องยัง
6.5สวยอ่ะ
ใช่
มันวางไม่ตรงไซส์นี่หว่า
มันต้องสุ่มเหรอ
มันไม่ตรงไซส์แอม
อันนี้36น้องน่าจะประมาณเนี่ยน้องเรามันต้องโซนนี้อะ
6.5ถามแล้ว
ไม่เออก็แถวๆนี้แหละอันนี้ไซส์5
มันไม่ตรงไซส์หรอกแอม
มาไง เอ้ยมาไง เธอลงมาไง
มันวางมั่วมันไม่ตรงไซส์
109 ปอนด์ ให้ทุกคนดูรองเท้า
จริงเหรอราคาตากล่องเลยเหรอ
เนี่ย
แพงนะ
42เหมือนเนี่ย
ไหน ไม่ถูกอ่ะอันนี้แพงไม่แพงอ่ะ
แล้วแต่อันบอกหรือไม่เขาแปะไม่หมดวะหนูว่า100เลยอะ
30 off อ่ะว่ามัน ไม่ออฟหรือเปล่า
นี่สวยอ่ะ36
สวยเหรอ
อ้าว ไม่สวยเหรอ สวยไหม
สวยเหรอ
สวย แต่เล็ก
เบอร์อะไร36
36 3ไม่ใช่36ราคา38ทำไมดูเล็กอะ
ไม่เล็กหรอก
ลดเต็มเลย 30% ฝั่งนี้ก็ลด 50% 50% นี่คือลดแล้วนะเหลือ49
6.5เนี่ย 6.5
เออ ของแบบนี้ ไนกี้ลดเยอะเหมือนกันนะ ถ่ายบรรยากาศ
แต่ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแต่มันดูดีนะชอบแต่ใส่ไปวิ่งเหรอ
เท่ดีอ่ะ นึกถึงไอ้ตับเลยอะ
ใส่ไงเนี่ย เฮ้ยไซส์ใหญ่ไปไหนหมดอ่ะ
คน
สีขาวไหม
คนตัวใหญ่เขาคนไซส์ใหญ่เขาซื้อที่ไหนกัน
เนี่ยไซส์6.5
ขาวล้วนเลยเหรอ ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
เออมันไม่เปรี้ยวอ่ะ เอานี่เอานี่6.5เนี่ย
ขาวล้วนไม่เปรี้ยวเลย
โอ้ย พอไหม ยังไงไหนพูด
เออ
ดูนี่ สีดำที่หนูชอบอะ ลดจาก69อันเนี้ยลดจาก59
อืม
เหลือ54อันเนี้ยคุ้มกว่าเยอะเลย
อืม
คือจากราคาเต็มของเขาอะ คือมันนานแล้วอะเห็นปะ เอาคู่นี้ดีไหม
มันมีไซส์เหรอ
เอ้าก็เมื่อกี้ไซส์ที่หนูอยู่อ๋อแต่ไซส์น้องไม่มีอะ ปักไว้หนึ่ง
มีสีนี้ใช่ไหมมีไซส์
โอเคปักไว้หนึ่ง ปัก
ตรงนี้มันไม่ติดราคา
72ไง47เฮ้ย ขน เนี่ยสไตล์หนูเลยชอบมาก แต่แพง
ก็เหมือนคู่เนี้ย
ก็นั่นแหละ
เหมือนเดะเลยแต่คนละสี
84ไงชอบไง
เนี่ยอาชอบสีนี้
หนูก็ชอบโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ยอยากได้อ่ะแต่แพงตัดทิ้ง
เห็นไหมที่นอนเน่าอยู่สวนอะ <laughs> ขี้นอนเน่า
สงสารน้อง
ไม่เอามันสวยอ่ะ
ใช่มันคือ Nike Air ไง เนี่ย Nike Air จะแพงหน่อย
ก็ถือว่าถูกนะอยู่เมืองไทยอย่างแพง
ทำไงดีอ่ะ อุ๊ย นิวเหรอ โอ้ย สวยอ่ะ
เฮ้ยแอม114
เจ๋งว่ะ
แพงตรงไหน
ทุกตรง
แพงตรงลายเสือเหรอ
นี่ด้วย <laughs> สวยมากเลยอ่ะแต่โซนนี้แพงมากเลยนะแย่
พูดถึงถ้าเป็นเมืองไทยก็4,000เองนะ แต่ที่เมืองไทยน่าจะขายประมาณ6,000
ไม่แน่ เนี่ย
อืมสวย คู่นี้ก็สวย
2,000 กว่า
เท่าไหร่79
คู่นั้นลดเยอะไงไม่ใช่อะไร
เนี่ยรุ่น84เนี่ยสวยสวยทุกคู่เลย
ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วย
Air Max
นี่มั้งโซนนี้มั้งที่ราคาถูกอ่ะ
เนี่ยถูกแต่ว่า อันเนี้ยไม่เห็นสวยเลยทำไมแพง
นี่ถ้าน้องชอบอ่ะ49ถูกกว่านั้นนะ
เอออันนี้ก็โอเคอยู่
นี่ 36แต่
ไม่มีไซส์
ไม่มีไซส์มีแค่ไซส์6อ่ะ
ถามพนักงานดีกว่า
น่าจะมีไซส์6เออใช่ นั่นแหละ
มันไม่สวยอ่ะ Nike Air สวยกว่า
นั่นอ่ะสีขาวนั้นสวยนะ49อ่ะ
หรอ
ใช่หนูรู้สึกว่าไม่แย่อะ ดูดีนะ
เหมือนกันไหม
คล้าย
พื้นไม่เหมือน มันถูกไงทำไมไม่มีไซส์
ใช่ มันลดเยอะนะลดแบบว่า โห ชอบแต่ไม่ชอบสีอะ51เมื่อเราเดินมาโซนนี้เราก็ พบว่า Nike Air Max ตรงนี้สวยมาก ลดราคา ตะนาม
สั่งไว้แล้วมาเอาดีกว่า 30แอมใส่ไปโรงเรียน
สีดำตรงนู้น29ลดจาก60กว่า อันนี้ลดจากเท่าไหร่เนี่ย ลดจาก 37ลดจาก37ป่ะ
ไม่ได้ลด ก็เหมือนกันเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ไม่เหมือนเพื่อนไม่เหมือน
หน้าตาเหมือนกันเลย
ลายไม่เหมือน
ใช่ไม่แน่ใจอ่ะ ลองไปดูไหมล่ะ เฮ้ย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  นี่ไซส์6
สีม่วงหรือเปล่า
ใช่สีม่วงไซส์6
สีม่วงใส่ยาก
24
ใส่ยาก
เออหา match ยากอะ
ใส่ไปโรงเรียนเงี้ย
ส่วนโรงเรียนใส่สีไหนก็ได้ match ทุกชุด
แต่ว่าแหละชุดนักเรียนทันขาวดำอยู่แล้ว
ใช่ไงมันไม่ได้หนูใส่สีส้มไปเลยสีส้มชมพูแล้วแต่ลม อ่าสีไม่สวยเลย
อันนี้ก็สีไม่สวย
มันก็ดีกว่าสีนะ
สีนี้ไปเลยดิสีนี้ยังสวยกว่าอีก
เอออันนั้นสวยกว่า ยังไงสิ
อันนี้ละ น่ารักละ